น้ำตัวไหนครับ
สวัสดีครับผมผักบุ้งเพชรเกียรติเพชรครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วันครับ
เดือนกว่า
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
เพชรเกียรติเพชรครับ
อยู่ที่เกียรติเพชรนี่เลยมีใครเป็นคู่เป้าซ้อมเรามั่งตอนนี้
ครับ พี่ๆในค่ายครับ
เพื่อนพี่ๆเพื่อนในค่ายเชื่อเนาะตอนนี้ผักบุ้งอายุเท่าไหร่แล้ว
16ครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
165
น้ำหนักปล่อยๆแล้วตอนนี้
48 49
มวยสไตล์อะไรครับ
สไตล์ ฝีมือครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอโอเล่เนาะเคยต่อยกับโอเล่ไหม
ใช่ครับ เคยครั้งหนึ่งครับ
ครั้งหนึ่งวันนั้นต่อยกันที่
อ้อมน้อยครับ
เป็นไงบ้าง
ชนะคะแนนครับ
เคยชนะเขามานานยัง
นานแล้วครับ
เขาเป็นมวยสไตล์อะไร
เข่าครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอใหม่วันนั้นชนะเขาแบบไหนเบียดกันหรือว่าขาดเลย
ใช่ครับ เบียดครับ
อ๋อเบียดกันวันนี้เลยให้เขามาล้างตาที่ช่องเจ็ดสี
ครับ ครับ
คิดว่าวันนี้ล้างตาเราได้ไหม
ต้องดูบนเวทีครับ
วันนั้นต่อยกันเวทเท่าไหร่ครับที่นู่น
102
102วันนี้ต่อ103เนาะแล้วเมื่อเช้าสอบหนักยัง
ครับ สอบแล้วครับ
เป็นไงบ้าง
พอดีแล้วครับ
ออกมาพอดีมาสบายเนาะแล้วล่าสุดเราต่อยใครไป
ครับ นิวเคลียร์ครับ
ที่
เวทีราชดำเนินครับ
เป็นไงบ้างวันนั้น
ชนะคะแนนครับ
ชนะนิวเคลียร์เหมือนกันเวทเท่าไหร่
ครับ 103ครับ
103ก็เวทวันนี้เนาะ
ครับ
เมื่อเช้านี้ก็สอบแล้วน้ำหนักไม่มีปัญหาแล้ว
ครับ
ร่างกายไฟนี้กี่เปอร์เซ็นต์
100%
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมมาย้ำชัยชนะเขาด้วย
ครับ
คุมมากี่กิโลไฟนี้ ประมาณ
โลกว่าๆครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดเท่าไหร่แล้วของเรา
40 กว่า
คนจังหวัด
อุตรดิตถ์ครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อยอะ
ฝากเชียร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
วันนี้พร้อม
วันนี้เต็มที่แน่นอน
เอาชนะกับใครด้วยเนาะเอานี้เปิดหัวคู่แรกช่อง7เลย
ครับ ครับ
อ่ะขอให้น้องโชคดีขอบคุณมากครับ
ครับ